สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดไอยรานะคะ สถานีทุเรียนตลาดไอยราค่ะ มากับงานบุฟเฟ่ทุเรียนค่ะ เพียงแค่ 199 บาทค่ะ เปิด 10 รอบต่อวันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแนวคิดเนี้ยมาจากไหน ตลาดไอยราค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นตลาดที่เป็นศูนย์กระจายผลไม้ทั้งไทยและต่างประเทศ พร้อมห้องเย็นที่ทันสมัยสำหรับเก็บพืชผักผลไม้ค่ะ บนเนื้อที่กว่า 50 ไร่ โดยแนวคิดของคุณสุวัสด์ค่ะ ที่อยากให้คนไทยได้ทานผลไม้ที่เกรดดี แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณสุวัสด์กันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับผมสุวัฒน์เดชเทวดำรงครับ ที่นี่เป็น สถานีทุเรียนของไอยาลา เราเปิดมาทำการถึงวันนี้ก็ครบ1 เดือน
1 เดือน
ครับ 1 เดือนแล้วครับ
สถานีทุเรียน
ครับผมเป็นศูนย์รวม ทุเรียนจากทั่วประเทศ
อ่า
เพื่อมาจำหน่ายภายใน แล้วเรา ที่จะไป แกะเนื้อเพื่อส่งไปต่างประเทศ
อ่า
ทางเครื่องบิน
ค่ะ
แล้วก็ส่งตามศูนย์การค้าต่างๆ ทั่วประเทศนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็มีคนมารับไป ออกขายทางออนไลน์ต่างๆอีก
อ่า
ครับ
เห็นเป็นป้ายวันนี้เป็นงานบุฟเฟ่ทุเรียนแนวคิดนี้มาจากไหนเอ่ย
อ๋ออันนี้เป็นการ คือแนวอันนี้คือสถานีทุเรียนเนี่ยเราเพิ่งเปิด แล้วช่วงนี้เป็นช่วงหน้าทุเรียนพอดี เราก็เป็นการประชาสัมพันธ์ ก็จัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าได้มาพบกับแม่ค้าของเรา
อ๋อ
ได้มาเที่ยวสถานที่เรา
ไอเดียที่ดีมากๆเลย
ครับ เราเริ่มตั้งแต่วันที่1 พฤษภาคม ถึงวันที่10 พฤษภาคม
ถึงวันที่ 10ใกล้หมดเวลาแล้วนะ
ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วทุ
คือทางเราเนี่ยเรามีทำทุเรียนส่งออกอยู่แล้ว
อ๋อ
เรามี โรงคัดบรรจุ เกรดที่ส่งออกแล้วก็ส่งออกไปก็ส่วนใหญ่ไปจีน
ส่วนใหญ่
นะแล้วก็
เป็นเกรดส่งออกเลย
คือเปอร์เซ็นต์เนื้อต้องแก่ให้ถึง เพื่อผู้บริโภคจะได้รับประทานของที่มีคุณภาพที่ดี
แล้วนอกจากบุฟเฟ่ทุเรียนแล้วในงานมีอะไรอีกคะ
ก็มีผลไม้ตามฤดูกาลทั่วไปแล้วก็มีจัด ให้
อ่า
แล้วก็มี แบบแปรรูปก็เป็นข้าวเหนียวทุเรียนบ้างบิงซูทุเรียนเติม
อันนี้สำคัญนะคะบุฟเฟ่ราคาเท่าไหร่คะ
ครับ บุฟเฟ่คือช่วงโปรโมทเนี่ยเราคือ199 บาทครับเราถ้าจัดวันละ10 รอบ
10 รอบ
ครับ
ต้อง
ก็รอบละ1 ชั่วโมงเองครับไอ้แจกบัตรคิวตั้งแต่7 โมง
อ๋อตั้งแต่7 โมงตอน
7 โมงเช้าเนี่ยก็จะเต็มแล้ว
เต็มแล้ว สุดยอด
คือผลตอบรับดีมาก คือคุณลูกค้าก็ให้ความสนใจมารอกันตั้งแต่ตี 4ตี 5ที่นี่จะมีทุเรียนตลอดทั้งปี
อ๋อ
อยากทานทุเรียนมาที่นี่เลยมีทั้งปี
ถึงทุเรียนต้องนึกถึงตลาดไอยาลาค่ะ
ครับท่านนึก ใช่ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้มาที่สถานีทุเรียนไอยราค่ะบุฟเฟ่ไอยาลา
อ้าว เนี่ยเบอร์สวยล้วนเนี่ย
199 บาท จะชิมแล้วนะคะ
เบอร์กลางล้วน เออแล้วบอกเขาเขาจะเอาจัมโบ้ไหมจะได้เอามาให้สองเข่งทีหลัง ถามเขาดู
อื
ว่าลืมว่าลืม
ม
นะโอเคครับ
เยี่ยมมากค่ะ อร่อยจริงจังมากเลย เชิญนะคะ
พอดีมีลูกน้องร้านเจ๊